ชายแดน Myanmar ไฟดับมืด น้ำมันแพงพุ่ง 5 เท่า จากกรณีปฏิบัติการกวาดล้างแนวชายแดนจีน ส่งผลให้แก๊งอาชญากรรมย้ายหนีมาปักหลักกว่า 7 แห่งบริเวณชายแดนไทย ตรงข้ามเชียงรายตากไปถึงกาญจนบุรี ฝ่ายกองกำลังต่างๆใน Myanmar ให้สัญญาสัมปทาน 90 ปี แก่แหล่งสถานบันเทิง บ่อนคาสิโน จนกลายเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นำมาสู่ต้นปัญหาความเดือดร้อนไปทั่ว ทางการจีนส่งระดับรัฐมนตรีลงพื้นที่กดดันไทย จนต้องเร่งระงับการส่งไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง ตัดอินเทอร์เน็ตและระบบโทรคมนาคม ในพื้นที่ชายแดน Myanmar จุดใหญ่คือเมืองเมียวดีที่ชเวโก เคเคปาร์ค บ้านช่องแคบ บ้านผาลู บ้านมิรปั่น บ้านวาเล ดูแลโดยกองกำลังกะเหรี่ยง BGF และกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA ที่ดูแลไปถึงเอวันตรงข้ามอำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรี ส่วนอีกจุดคือบริเวณเมืองท่าขี้เหล็กตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แม้จะหันไปนำเข้าไฟฟ้าจากลาว แต่ก็ถูกจีนกดดันให้จำกัดการจ่ายไฟฟ้าให้ลดลงด้วย เพื่อปราบปรามแหล่งกบดานแก๊งคดีฉ้อโกงผิดกฎหมายที่หลอกลวงผู้คนหลายสัญชาติ ตำรวจและทหารของไทยควบคุมรถบรรทุกน้ำมันตามแนวชายแดน ของบริษัทน้ำมันไทย2แห่ง หยุดการส่งออกน้ำมัน ส่งผลให้เมืองเมียวดีขาดแคลนน้ำมันอย่างรุนแรง ชาว Myanmar ไม่สามารถข้ามชายแดนไปเติมน้ำมันที่อำเภอแม่สอดฝั่งไทยได้ ส่งผลให้ราคาขายหน้าปั๊มใน Myanmar จากเดิมราว 30 บาทต่อลิตร พุ่งไปถึง 80 บาท และเป็น 150 บาทต่อลิตร หรือแพงขึ้น 5 เท่า ก็ยังหาซื้อไม่ได้ ชาวบ้านเข้าแถวยาวเหยียด รถจอดเรียงรายกันเต็มไปหมด ทั้งปั๊มน้ำมันใหญ่และปั๊มย่อย เพื่อซื้อน้ำมันตลอดแนวชายแดนไทย โดยมอเตอร์ไซค์ซื้อได้คนละ 1 ลิตร รถยนต์ไม่เกิน 6 ลิตร ปั๊มส่วนใหญ่ขายน้ำมันจนหมดสต็อกปิดไปแล้วแทบทุกแห่ง ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ขายแย่ไปตามๆกัน ร้านค้าในเมืองเมียวดีรวมถึงธนาคารเอกชน และสำนักงานของรัฐบาลปิดให้บริการเนื่องจากไฟฟ้าดับ ตลาดและโรงพยาบาลต่างใช้เครื่องปั่นไฟเพื่อผลิตไฟฟ้า ขณะที่บ้านเรือนบางหลังใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ประชาชนทั่วไปใช้ตะเกียงน้ำมัน ถ่านหินและก๊าซ ส่วนในเขตสัมปทานแหล่งสถานบันเทิง บ่อนคาสิโนและแก๊งอาชญากรคอลเซ็นเตอร์ ตลอดแนวชายแดนมีการขนเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่เข้ามาล่วงหน้า ลดการใช้ไฟฟ้าลงราว 50% จากปกติ เครือข่ายมือถือ 5G ส่วนใหญ่ยังคงใช้งานได้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังทำงานต่อไป คนไทยบางส่วนที่ทำงานในคาสิโนได้เดินทางกลับไทย มีรายงานว่าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากตัดไฟฟ้าเชื้อเพลิงและอินเทอร์เน็ต ในเมืองเมียวดี ท่าขี้เหล็ก และพญาตองซู รวมตัวกันก่อม็อบเริ่มต้นที่โรงพยาบาลเมียวดีและมุ่งหน้าไปที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 ฝั่ง Myanmar เพื่อขอให้ทางการของเขาและไทยแก้ไขผลกระทบดังกล่าว กองกำลังกะเหรี่ยง BGF เมืองเมียวดี อ้างว่าเหยื่อการค้ามนุษย์อยู่ทุกที่จึงยากที่จะค้นหา และได้ปล่อยตัวเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 61 รายให้กับไทย แบ่งเป็นชาวจีนมากที่สุด รองลงมาเป็นชาวอินเดีย อินโดนีเซีย เอธิโอเปีย ปากีสถาน มาเลเซีย และคาซัคสถาน คุยว่ามีแผนที่จะส่งตัวกลับประเทศต้นทาง ให้ได้อย่างน้อย 1,000 รายต่อเดือน แต่อาจล่าช้าเล็กน้อย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน ระบุว่าอาชญากรรมข้ามชาติถือเป็นความเสี่ยงสูง การตัดไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และน้ำมัน จะสามารถตัดวงจรกิจกรรมอาชญากรรมต่างๆ ได้ เจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัยและผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ด้วยการยกระดับการบังคับใช้กฎหมาย ที่ผ่านมาจีนเร่งจัดระเบียบกลุ่มติดอาวุธและแก๊งต่างๆ เพิ่งทำข้อตกลงหยุดยิง ระหว่างรัฐบาล Myanmar กับกลุ่มติดอาวุธ MNDAA ให้ถอนกำลังออกจากเมืองลาโช รัฐฉานเหนือภายในเดือนมิถุนายน 2568 ช่วงนี้กองทัพอากาศ Myanmar จึงใช้เครื่องบินรบโจมตีมากกว่า 2,100 ครั้ง ใน 12 ภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อปราบปรามกลุ่มติดอาวุธต่างๆ และเสริมกำลังทหารในจุดที่มีการปะทะ ประเมินว่าความขัดแย้งระหว่างกองกำลังต่างๆ ใน Myanmar ยังคงดำเนินต่อไป นักการเมืองสายอำนาจเก่าพยายามป้องกันมิให้รัฐบาลมีการจัดเลือกตั้ง และไม่ยอมรับแผนดังกล่าว อ้างว่าไม่เป็นธรรม ความมั่นคงตามแนวชายแดนจะซับซ้อนขึ้นจากขาดแคลนไฟฟ้าและน้ำมัน ทั้งการใช้อาวุธ ค้ายาเสพติดและของผิดกฎหมาย อาชญากรรมจึงจะมีแรงงาน ผู้อพยพและคนป่วยจะพยายามลักลอบข้ามมาไทย นี่คือรูปธรรมว่าที่ใดมีบ่อนคาสิโน หรือในฉากหน้าเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ นอกจากเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมแล้ว ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องจะเดือดร้อนไปด้วย จึงต้องไม่ยอมให้ตั้งขึ้นได้นั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป